สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับตรงประเด็น ทางช่องตรงไปตรงมาทีวีกับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับวันนี้เข้ามาพบกัน วันนี้เป็นวันหวยออก นะคือวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็หลายคนนะครับไม่รู้จะหวังกับรัฐบาลนี้อย่างไรก็ไปหวังว่าวันนี้หวยจะออกอะไร <laughs> นะฮะหลายคนก็ไม่รู้ซื้ออะไรก็ซื้อลอตเตอรี่พูดถึงลอตเตอรี่เตือนนิดนึงนะครับเรื่องหวยออนไลน์เรื่องลอตเตอรี่ออนไลน์ท่านผู้ชมครับนะก่อนที่จะไปพูดเรื่องประเด็นการเมือง นะกับผมจำนงค์ไชยมงคลเนี่ยเตือนเรื่องหวยออนไลน์สักนิดหนึ่ง นะจริงๆแล้ววันนี้มันจะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าไปถ่าย รูปหรือไปถ่ายรูปหรือเขาเรียกอะไรอะซีล็อกอะ รูปลอตเตอรี่แล้วก็มาขายทางออนไลน์กันเหมือนกับว่าไปซื้อลอตเตอรี่แบบออนไลน์ และเขาก็เก็บรักษาลอตเตอรี่ไว้ให้ นะแต่พอถูกป๊บก็เดี๋ยวเขาโอนตังให้เลย นะหลายคนก็ก็ไปหลงกลเยอะนะครับ พูดง่ายๆคือโอนสตังไปจ่ายค่าลอตเตอรี่นั่นแหละ แต่ว่าลอตเตอรี่เราไม่ต้องเอารับมาเก็บไว้เขาก็เก็บไว้ให้ นะเหมือนคล้ายๆกับฝากลอตเตอรี่ไว้กับเขาอะนะคล้ายๆที่เหมือนกันที่เป็นข่าว แล้วเวลาถูกป๊บถ้าไม่เยอะนะเขาก็จ่ายให้พูดง่ายๆนะครับวิธีการเหล่านี้ไม่มีลอตเตอรี่อยู่จริงนะครับมีจริง แต่มีฉบับจริงเอาพอถ่ายรูปเสร็จก็เอาไปขายครับ แล้วเก็บสำเนาไว้ นะแล้วเอาสำเนานั่นแหละครับมาขายต่อ ความจริงก็คือเจ้ามือหวยเถื่อนครับ อันนี้เตือนท่านผู้ชมไว้เลยนะครับเขาเรียกว่าเจ้ามือหวยเถื่อน พูดง่ายๆเอาสำเนาของลอตเตอรี่มาขายแต่เขารับเป็นเจ้ามือเองครับ นะใครถูกก็จ่ายแต่ยังว่าละครับพอถูกเยอะๆก็เบี้ยว นะมีเบี้ยวแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกลพวกแก๊งพวกนี้นะครับอันนี้เตือนไว้เลยรายการตรงไปตรงมาเนี่ยรายการตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมนะครับ พูดถึงหวยออกวันนี้เนี่ยก็เลยถือโอกาสเตือนก็เลยผมนึกได้นะไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้หรอก แต่พูดถึงวันที่สิบหกปั๊บเอานะฮะก็เลยนึกถึงเรื่องการขายลอตเตอรี่ตอนนี้นะหลายส่วนเขาก็ตั้งกรรมการพยายามจะค้นหาข้อมูลอยู่ว่า คนที่ทำขายลอตเตอรี่ออนไลน์ประเภทอย่างนี้ นะมีความผิดข้อหาใดหรือไม่ คนที่ขายก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่าไปทำเลย นะนั่นคือเจ้ามือหวยเถื่อนเอาตัวลอตเตอรี่มาเป็นตัวโปรโมทขาย นะพูดง่ายๆคือแทนที่จะไปซื้อเลขท้ายสองตัวสามตัวเหมือนกับหวยใต้ดินนะก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับหกตัวนี่แหละครับ นะมีรางวัลเหมือนกับลอตเตอรี่ทุกอย่างแต่ไอ้พวกนี้ก็จะรับเป็นเจ้ามือเอง นะงั้นโอกาสถูกมันก็จะน้อยพูดง่ายๆทำตัวเป็นกองสลากเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า นะกลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็จะมีอยู่ในสังคมก็เป็นเรื่องที่มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะเรื่องบางเรื่องเราก็นึกไม่ออกนะนึกไม่ถึง บังเอิญผมมีโอกาสคุยกับในส่วนงานที่เกี่ยวกับการตรวจสอบเนี่ยนะก็ไม่ใช่เป็นความลับอะไรนะครับ นะเขากำลังตรวจสอบว่าบุคคลเหล่านี้เป็นกลุ่มเป็นแก๊งไหน นะมีความผิดฐานอะไรผิดพรบกองฉลากไหม นะจะได้แน่กิจพรบฉลากกินรวบได้นะครับผมว่านะ นะก็คือตั้งตนเป็นเจ้ามือแทนกองสลากนั่นแหละครับ นะคร่าวๆกองสลากยัง มึนอยู่นะครับว่าเอ๊ะ นะเรื่องอย่างนี้เรามันจะมีความผิดอย่างไรหรือไม่แต่ผมเอาเรื่องนี้มาบอกพี่น้องประชาชนที่เป็นแฟนๆรายการก่อนแชร์กันไปเยอะๆนะครับจะได้ไม่เป็นการหลงกล นะจนก็จนอยู่แล้วสตังก็ไม่มีอยู่แล้ว นะลำบากก็ลำบากอยู่แล้ว นะจะกินก็ไม่มียังพอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สอง สามดันไปถูกโกงอีกสอง สามก็ อาจจะไม่ถูกโกงนะฮะหรือเลขท้ายสองตัวสามตัวอาจจะไม่ถูกโกง นะแต่ว่าพอถูกรางวัลหนักๆพวกนี้โกงแน่ครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบใบสมมติอย่างเงี้ยนะฮะจะเอาปัญญาเนี่ยมาจ่ายแล้วครับ ใช่ไหมฮะอันนี้ยังไงก็โดนโกงแน่นอนอันนี้ก็เตือนเป็นช่วงแรกของรายการตรงประเด็นก่อนนะจะได้ประโยชน์กันนะครับช่วยกันแชร์กันไปเยอะๆหน่อยหนึ่งผมเห็นหลายคนนะ มีคนมาบอกผมกันอาจารย์จารย์ซื้อลอตเตอรี่หน่อยว่ามันเป็นยังไงบอกกันเนี่ยเขามีเลขให้เลือกหมดเลยลอตเตอรี่จะเอาแบบไหน นะหมายเลขอะไรเขามีหมด อ่าก็มีสำเนาลอตเตอรี่ส่งมาทางไลน์ให้ดูด้วย อ่าผมก็บอกว่าอ้าวแล้วตัวลอตเตอรี่อยู่ไหนไม่เป็นไรเขาเก็บไว้ให้ถึงเวลาปุ๊บถ้าเกิดถูกปุ๊บเขาก็จะแลกให้เลยหัก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอนสตังค์มาให้เราแรกๆเราก็เออมันก็ดีเหมือนกันแฮะ นะแต่มาดูปรากฏว่าไปดูในกลุ่มกรรมการที่เขากำลังสอบสวนหรือหาข้อมูลเท่านี้อยู่เนี่ยอ้าวตายพวกนี้มันขี้โกงนี่หว่านะพวกนี้เป็นกลุ่มที่ตั้งตนเป็นกองสลากเองนะครับกองสลากอย่านิ่งเฉยนะครับอย่าให้มีการฉ้อโกงกันเป็นสิบสิบร้อยร้อยล้านนี่นะครับไม่ใช่มีส่วนได้เสียนะผมบอกนะผมกล่าวหานะครับ ระวังนะครับเขาจะกล่าวหาว่ามีการเป็นกองสลากแล้วมีส่วนได้เสีย นะเจ้าหน้าที่อ่ะ นะเพราะฉะนั้นเจ้าสลากที่ไหนเยอะแยะมาถ่ายครับนะมาถ่ายรูปกัน นะคือแต่ละใบก็มีรูปหมดรูปถ่ายจากของจริงด้วย พูดง่ายๆก็คือกลุ่ม เจ้ามือหรือว่ากลุ่มที่เป็นอะไรเขาเรียกนะ กองสลากอะเขาเรียกอะไรอะยี่ปัวเออ นะฮะรวมหัวกันอาจจะมีสัก หมื่นใบ ร้อยฉบับเรามาถ่ายเรียงกันเป็นตับเรามาขาย นะเลือกเบอร์ได้ นะครับแต่ว่าจริงๆของจริงก็คือเอาไปขายอีกโดยปกติแต่สำเนาก็มาขายผ่านทางไลน์อันนี้ต้องระวังนะครับเตือนกันไว้เอาละวันนี้มาประเด็นการเมืองกันหน่อยหนึ่ง คือประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อภิปรายในที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อวันก่อน คำหนึ่งที่สังคมเอามาพูดกันวันนี้ชนิดที่เรียกว่า พูดกันแบบอืมไม่รู้จะใช้คำใดดีอ่ะ ก็คือคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่า ยิ่งสู้ยิ่งไล่ แล้วยิ่งไล่ยิ่งสู้ <laughs> ยิ่งสู้ยิ่งไล่พลเอกประยุทธ์ประกาศบอกว่าเนี่ยพวกคุณยิ่งไล่นะผมยิ่งสู้ พูดง่ายๆผมไม่ไปหรอกผมจะอยู่ครบสี่ปี ดีไม่ดีผมจะต่อไปอีกสี่ปีเป็นแปดปี นะเกินแปดปีไม่ได้นะครับเพราะรัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้แล้ว ใครจะมาเป็นนายกนะมาเป็นรัฐมนตรีไม่เกินแปดปีครับ รัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ ประยุทธ์บอกว่ายิ่งไล่ผมยิ่งสู้ ผมอยากเตือนพลเอกประยุทธ์ครับ ผมอยากเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าการใช้วาจาอย่างนี้มันเป็นการขู่นะครับ มันเป็นการใช้กำลัง มันไม่ได้ใช้ปัญญา ไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่คำนึงถึงประชาชนเป็นที่ตั้ง แต่ใช้ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้งนะครับ ขอฝากไปบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย และผมตั้งคำถามพลเอกประยุทธ์ว่า คุณสู้ด้วยเหตุผลอะไรครับ พลเอกประยุทธ์ คุณสู้ด้วยเหตุผลอะไรยิ่งไล่ยิ่งสู้คุณสู้ด้วยเหตุผลอะไร คุณสู้เพื่อใคร เขาไล่ก็คือ ไล่ให้คุณไป ทำไมถึงไล่ให้คุณไป เพราะเขาไม่อยากให้คุณทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี เขาไม่อยากให้คุณทำหน้าที่แทนเขา ทำไมล่ะครับเขาถึงไม่อยากให้เป็นนายกคนต่อไปเอ็ดไม่ไม่อยากให้เป็นนายกต่อไปไม่อยากให้ทำหน้าที่แทนประชาชน เพราะคุณล้มเหลวไงครับ คุณล้มเหลวมาทุกประเภททุกชนิด คุณบอกขอเวลาอีกไม่นานวันนี้อยู่มาเจ็ดปี การแก้ปัญหาโควิดการแก้ปัญหาเศรษฐกิจการแก้ปัญหาสังคมการแก้ปัญหาการเมือง ล้วนแล้วแต่ล้มเหลวทุกชนิดเขาจึงไล่อันนี้ต้องเข้าใจบริบทนะครับ แล้วคุณสู้เพื่อใครล่ะครับ การที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าคุณบอกเฮ้ยยิ่งไล่ผมยิ่งสู้จะต้องมีเป้าหมายนะครับ ว่าคุณสู้เพื่อใคร ถ้าคุณสู้เพื่อตัวเองไม่ใช่ครับ นะ คุณสู้แล้วต้องถามต่อไปอีกว่าคุณบอกยิ่งไล่ยิ่งสู้แล้วใครได้ประโยชน์ครับ คุณสู้เนี่ยใครได้ประโยชน์ ต้องไปถามนี่นะครับว่าประชาชนได้ประโยชน์หรือไม่ นะไม่ใช่เฮ้ยผมสู้ก็ผมได้ประโยชน์ไงพวกพ้องผมได้ประโยชน์ไงครม.ผมได้ประโยชน์ไง ตระกูลผมได้ประโยชน์ไง ไอ้อย่างนี้นะครับ คุณจะมาใช้คำว่ายิ่งไล่ยิ่งสู้ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ใช่ไล่ที่นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ไล่ที่นะครับ คุณสู้เนี่ยนะครับ จะต้องมีการกำหนดเป้าหมาย การที่คุณบอกเฮ้ยยิ่งไล่ผมยิ่งสู้ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องกำหนดเป้าหมายนะครับ ว่าคุณจะสู้เนี่ยคุณจะทำอะไรให้กับประชาชน แล้วสำคัญคือประชาชนเขาต้องการคุณไหม คุณถึงจะสู้ เออถ้าประชาชนเขาแปดแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะออกมา ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกไม่ได้มันมีชนกลุ่มน้อยมีไม่กี่คนด่าพลเอกประยุทธ์ไล่พลเอกประยุทธ์ประชาชนออกมาปกป้องอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าเอาละยิ่งไล่ผมยิ่งสู้พอได้อยู่ครับ แต่วันนี้ด้วยคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ไม่ต้องการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปถึงขั้นที่เขาเรียกว่าคุณไปเร็วเท่าไหร่ประเทศชาติจะดีขึ้นเร็วเท่านั้น คุณไปเร็วเท่าไหร่การแก้ปัญหาโควิดจะคลี่คลายมากขึ้นเท่านั้น เขาไปถึงขนาดนั้นแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเฮ้ยยิ่งไล่ผมยิ่งสู้ นะครับการพูดอย่างนี้นะครับ เขาบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ คุณสู้แต่ประชาชนตาย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสู้แต่ประชาชนตายครับ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ ถ้าเป็นภาษาทั่วๆไป นะถ้าใครมาพูดอย่างนี้นะครับ ส่วนพลเอกประยุทธ์จะเป็นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปถ้าเป็นพูดแบบนี้นะ คนเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วบอกว่ายิ่งไล่ผมยิ่งสู้ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว เขาเรียกว่าเอาแต่ใจตนเอง รู้ไหมครับ การพูดอย่างนี้มันแสดงถึงกึ๋น มันแสดงถึงจิตสำนึกภายในว่าเฮ้ย เราเห็นแก่ตัวหรือเปล่า เพราะการพูดอย่างนี้เป็นเรื่องแก่การเอาใจตนเองครับไม่ใช่เหตุและผล คนเป็นนายกรัฐมนตรี จะบอกว่ายิ่งไล่ยิ่งสู้ไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ไล่ที่นะครับ ขนาดไล่ที่เขายังเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวแล้วนะครับไม่ยอมออกเนี่ยคือคุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจอะไรทั้งสิ้นนะแต่บอกว่าเอ้ยมาไล่แบบนี้นะผมไม่ออกหรอกอ่ะ เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวไม่มีเหตุไม่มีผล เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง เอาความรู้สึกตนเองเป็นที่ตั้งเพื่อประโยชน์ของใครเพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง ถ้อยคำนี้ผมจึงรับไม่ได้จริงๆนะผู้ชมครับ รับคำพูดนี้จากคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมันไม่ได้จริงๆก็เลยอยากจะเตือนพลเอกประยุทธ์อย่างที่ว่านี่แหละครับว่าอย่าเลยครับที่ผ่านมาก็เปิ่นไปเยอะพอสมควรแล้ว นะอย่างโควิดก็เช่นเดียวกัน แก้ปัญหาเรื่องวัคซีนไม่ได้ก็ออกมาขอโทษ ประชาชนก็ไม่ต้องการคำขอโทษครับเขาต้องการวัคซีน ฉีดยี่ห้อที่ดีๆและเร็วที่สุด วันนี้เสียชีวิตไปสี่สิบนะครับตายทยอยเป็นรายวันพันกว่า คนติดเชื้อสองแสนกว่า อันนี้ต่างหากคือความต้องการของพี่น้องประชาชน นะไปประกาศกลางวุฒิสภาโอ้โหนะครับผมเห็นแล้ว นะชี้แจงเรื่อง เงินกู้ห้าแสนล้านต่อวุฒิสภาเหมือนกับอบรมลูกน้องเลยครับ ก็จะมีพวกพวกยอทั้งหลายก็หัวเราะมั่งขณะเขาอบรมขนาดนั้นสวยังไม่รู้สึกอีกนะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาพูดขนาดนั้นยังไม่รู้สึกอีกโอ้ยนะครับไปพอๆกันแล้วหัวเราะมั่ง นะขำมั่ง นะ หาไม่ลูกพี่ตัวเองนะไม่ได้เรื่อง แทนที่จะไม่เอาจึงจะเป็นไม้ค้ำยันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครับ มาดูนโยบายบ้างก็ได้ว่าเขาไล่แล้วคุณยิ่งไล่ยิ่งสู้เนี่ยความสำเร็จมันจะอยู่ตรงไหนท่านผู้ชมครับ มาดูนี่นะ ยังนโยบายโรงรับจำนำเห็นไหมโทนี่เขาออกมาพูดแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาขยายโรงจำนำ นะ ขยายโรงจำนำ แต่โทนี่ก็บอกว่าเฮ้ยคุณขยายโรงรับจำนำนะคุณล้มเหลวแล้ว คุณต้องหารายได้ให้กับประชาชนไม่ใช่เอาทรัพย์สินประชาชนไปจำนำ ไม่ใช่เขาไม่มีทางทำมาหากินไม่มีเงินจะใช้ก็เอาของไปจำนำอันนั้นมันไม่ใช่ คุณต้องหารายได้ให้กับประชาชนเห็นไหมสองคนที่ความคิดต่างกันสิ้นเชิงนะครับ อย่างกรณีนโยบายเนี่ย นะเมื่อเช้าผมดูข่าวขีดเส้นหกเดือนแก้หนี้ประชาชนนโยบายรัฐบาลครับดูชื่อก็ดูดีนะครับดูน่าชื่นใจฮะ ดูชื่อแล้วเนี่ยในฐานะที่ผมทำธุรกิจอยู่ด้วยนะครับเป็นนักกฎหมายเป็นนักธุรกิจด้วยเนี่ยนะฮะ ก็ดูดีฮะดูชื่นใจหมายถึงคำพูดในเชิงนโยบาย ขีดเส้นหกเดือนแก้หนี้ประชาชนมีหนี้กยศหนี้เช่าซื้อหนี้ครูข้าราชการบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลหนี้สินอื่นของประชาชนแม้ครอบคลุมซะเหลือเกิน แต่ถ้าไปถามว่าคุณแก้ยังไง ตอบไม่ได้หรอกครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแก้ยังไง คือพูดได้แต่วาทกรรมครับ ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมันต้องลงรายละเอียดด้วย จะสำเร็จได้หรือไม่ผมว่ายากดูวิธีคิดก็ยากแล้วครับ หลักการที่ออกมาพูดนะครับยืมคำพูดเข้ามาดี แต่ผมถามว่าอย่าง แก้หนี้ในเรื่องของบัตรเครดิตเรื่องสินเชื่อส่วนบุคคลผมยกตัวอย่างแค่นี้แหละครับ คุณบังคับธนาคารได้ไหมครับให้ลดดอกเบี้ย คุณบังคับธนาคารได้ไหมครับว่าเฮ้ยต้นไม่ต้องเก็บดอกเบี้ยไม่ต้องเก็บช่วงนี้ถ้าจะเก็บต้นดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยต้องถูก คุณต้องทำโปรโมชั่นดอกเบี้ยถ้าใครมีสตางค์ปิดหนี้ไม่ต้องเอาดอกเบี้ยหรือดอกคิดดอกเบี้ยถูกๆร้อยละบาทไปเลยเขาจะได้ปิดหนี้ได้แบงก์จะได้มีเงินหมุนคุณกล้าบังคับเขาได้ไหมครับบังคับไม่ได้ พูดเอาดูดีแล้วสินเชื่ออื่นของประชาชน นะมีก็ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เอส เอ็ม อี ล่ะครับ เอส เอ็ม อี เป็นหัวใจสำคัญผมเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดนะครับถ้า เอส เอ็ม อี มีปัญหาประเทศมีปัญหาครับ นะมันฝืดเคืองกันไปหมดหรอก เพราะมันอยู่ตรงกลาง ระหว่างต่ำลงกับสูงขึ้น นะ เอส เอ็ม อี คุณต้องแก้หนี้ยังไงผมจะแนะนำให้ก็ได้ครับ คุณต้องเอาแบงก์รัฐเนี่ยนะครับอย่างนั้นอย่างสมมติว่าเขามีหนี้อยู่กับแบงก์เอกชนที่ดอกเบี้ยสูง อย่างดอกเบี้ยธุรกิจวันนี้บางแบงก์นะสิบกว่าอย่างไทยพาณิชย์นี่ก็สิบกว่าครับ นะเพราะผมใช้อยู่ผมรู้ นะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับสินเชื่อ เอส เอ็ม อี เนี่ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงมากในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้คุณกล้าบอกแบงก์ไทยพาณิชย์หรือแบงก์พาณิชย์ต่างๆมาเฮ้ยไม่ได้ วันนี้ เอส เอ็ม อี คุณปรับนโยบายใหม่ต้องไม่เกินร้อยละสามร้อยละสี่คุณทำได้ไหมครับทำไม่ได้ประยุทธ์ ถ้าทำได้ผมจะสาธุให้ครับ วิธีการทำยังไงคุณต้องเอาแบงก์รัฐบอกว่าเอาละใครจะเปลี่ยนสถาบันการเงินมาเลย เอส เอ็ม อี แบงก์รัฐเรายินดีแต่ต้องเป็นกลุ่มหนี้ไม่เสียเอาก็ยังดี นะครับหรือกลุ่มหนี้ที่มีประวัติดีมาก่อน นะสองปีสามปีที่แล้ว แบงก์รัฐพร้อมรับดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสามร้อยละสี่ ประชาชนก็จะแห่กันย้ายแบงก์มาอยู่แบงก์รัฐ รัฐก็มีแต่ได้กับได้หนึ่งได้ลูกหนี้ที่มีคุณภาพ สองได้ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้เขาโอนหนี้มาเป็นแบงก์รัฐได้ นะ อย่างกรณีหนี้บางคนเนี่ยนะครับเขาแบกจนกระทั่งที่เรียกว่าหลังโกงนะฮะแต่ยังไม่เป็นหนี้เสียยังพอผ่อนดอกได้แต่ต้นอาจจะไม่มีปัญญาผ่อน คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีศักยภาพนะครับ แต่รัฐได้อุ้มอะไรไหมไม่มีทางครับทำไม่ได้ได้ประกาศเอาเงินห้าแสนล้านมา เอส เอ็ม อี คุณไม่ทำอะไรละครับผมไม่เห็นมีอะไรงอกเงยขึ้นมาเลยมีแต่ซุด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 กับโสม นี่คือนโยบายที่รัฐออกมาบอกว่าหกเดือนขีดเส้นโธ่คุณหาเสียงต่างหากครับ นะ เออพูดง่ายๆขอยืดเวลาถึงสิ้นปีกันแล้วกันนะ นะหนึ่งเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ นะก็หาเรื่องแก้คอยดูครับเอาสวมาเป็นตัวถ่วงสวไม่แก้หรอกครับ คุณแก้รัฐธรรมนูญอะไรครับไม่ยอมแก้อำนาจสวผมอยากจะถามสวด้วยซ้ำไปว่าคุณไม่อายเลยครับ คุณมาเป็นสวแค่เป็นไม้ค้ำยันให้กับพลเอกประยุทธ์ เป็นสวกินเงินเดือนมาห้าปีเพื่อรอเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่อายเลยครับ ยังไม่พอนะครับขึ้นเวทียกยอปอปั้นพวกกันเอง เมื่อวานผมพูดไปมีสวคนหนึ่งเสนอบอกว่าเฮ้ยประยุทธ์ แก้กฎหมายขยายเพดานหนี้สาธารณะไปเลยโอ้ไม่อายบ้างเหรอครับ ผลักภาระหนี้สาธารณะให้กับประชาชนประยุทธ์เอาเงินไปกู้แล้วก็เอามาใช้ นะสุรุ่ยสุร่ายในงบประมาณตรงไหนไม่รู้ละ ดูเลยครับดูเชียร์กัน ดูเชียร์กันไปถึงขนาดนั้นครับ นะขยายเพดานหนี้ ให้มันสูงจะได้กู้ได้เยอะๆเอา คนฉลาดคนเก่งเขาลดหนี้แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะเพิ่มหนี้ดูสวกลุ่มนี้เขาเสนอกันทีครับ ผมถามว่าโอ้ยคุณไปเถอะเมื่อวานเขียนใน Facebook พอไปอ่านดูไปเถอะ นะถ้ามีสวประเภทอย่างนี้แล้วนี่อย่ามีซะดีกว่า เจ็บใจ นะมันคันจุดๆๆเมื่อวานก็เขียนอยู่ใน Facebook เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตเข้ามากันแบบสั้นๆนะเนื่องจากมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์คำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ยิ่งไล่ ผมยิ่งสู้ นะ ก็เลยถามว่าคำพูดอย่างนี้ คุณสู้เพื่อใคร สู้ด้วยเหตุผลอะไรเหตุผลส่วนตนหรือเหตุผลเพื่อประชาชน เขาไล่คุณแบบนี้แล้ว ก็เพราะเขาไม่อยากให้คุณมาทำหน้าที่ ทำไมไม่อยากทำเพราะคุณล้มเหลวก็ย้อนคำเก่านี่แหละครับแต่สำคัญสุดท้ายคือว่าการพูดบอกว่ายิ่งไล่ยิ่งสู้คือคนที่เห็นแก่ตัวนะครับ ไม่ใช่เหตุผล นะครับไม่ใช่ปัญญาครับแต่เป็นการขู่ นะเป็นการใช้กำลัง นะพูดอย่างนี้ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ประชาชนครับ เอาแต่ใจตนเองครับกลับไปทบทวนดูนะครับ ถ้าขืนออกมาอย่างนี้บ่อยๆนะครับมันก็จะยิ่งแย่ลงไปหนักๆนะฮะอย่าขู่เลยครับวันนี้นะอย่าขู่เลยไม่มีประโยชน์หรอกครับ คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าถึงใครนะครับเป็นภาษิตโบราณเขาว่ามาเอาละครับวันนี้ผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากเตือนใครอยากเตือนประยุทธ์ นะก็แชร์คลิปนี้ออกไปกันเยอะๆนะแชร์กันออกไปเยอะๆนะครับอ่าจะได้ ได้รู้กันสักทีว่าการพูดอย่างนี้เป็นการเห็นแก่ตัวหรือเอาใจตนเอาแก่ใจตนเองหรือไม่ครับขอบพระคุณครับผมจำนงค์ ไชยมงคลจากด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ